สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นสวนเกษตรของนะโมเมืองราชนะครับ ที่เก็บหอมรอมริบเก็บเล็กผสมน้อย จากการให้บูชาสมบัติของตระกูลนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับนะโมมาแบ่งปันชุดท้ายๆแล้วนะครับ วันนี้นะโมจะมาแบ่งปัน หุ่นพยนต์ อาจารย์ลอยอยู่เรือเนี่ยนะครับ เก๊แท้ยังไงนะโมบอกว่าไม่ใช่เซียนไม่ใช่อะไรนะครับ แต่เป็นสมบัติของ อากงที่แบ่งปันนะครับ นี่เหลืออีก4ตัวเท่านั้นนะครับ เป็นของพี่แบ่งปันมาจากพี่ชายนะครับนะโมเปิดให้บูชาองค์ละ ตัวละ4ตนละ 4,000 มาก่อนเลือกก่อนนะครับ มาก่อนเลือกก่อนนะครับ นอกจาก มี8ก่อน มี4กรมี8กรนะครับถืออาวุธครบมือเลยนะครับ เป็นสมบัติเก่านะครับนี่ อย่างที่เห็นร่องรอยรายละเอียดนะครับ ใครที่ศึกษาสายหุ่นพยนต์นะครับ ก็น่าเก็บนะครับเพราะว่า ไม่ใช่เรื่อง ง่ายที่จะสร้างหุ่นพยนต์นี่นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจพระเครื่องของนะโมเมืองราชนะครับ ชุดอื่นๆชุดนี้แบ่งปันทุกองค์เลยนะครับเฉลี่ยแล้วองค์ละ 2,000 หรือ 3,000 นะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ ท้าวกุเวนนี่นะครับ นี่นะครับสามารถมาแบ่งปันได้นะครับ แล้วก็พระปิดตาอันนี้ท้ายๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น พระหลวงปู่ทวดพิมพ์กับไม้ขีด อันนี้เป็นยุคสมเด็จโตนะครับ นี่ใครอยากได้ก็โทรมาคุยกับนะโมเองนะครับ เพราะว่า เก๊แท้นะโมบอกว่าเคยพระส่งเข้าประกวดแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า พระของนะโมเมืองราชจะแบ่งปันยังไงนะครับ สวัสดีครับนะโม
สวัสดีครับพี่TraiThepครับสวัสดี FC ครัวอาจารย์ทุกท่านนะครับ
นะโม
ครับผม
หุ่นพยนต์ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาเล่าถึงเรื่องที่ดินนี้ก่อน
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อตอนนั้นซื้อมาไร่ละ450,000
ฮะ
450,000
450,000
ครับผม
พัฒนาเรียบร้อยแล้วทำเป็นสวนแล้วมีบ้านพัก
ครับผม มีบ้านพัก5ห้องครับ
5 ห้องแล้วบ้านอีกหลังหนึ่ง
มีบ้านหลังหนึ่ง
ถ้าใครจะมาต่อไป2 ล้าน ได้ 3 ล้าน
สอง <laughs> 3 ล้านครับ
เปิดราคาไว้3 ล้านนะครับ
ก็มีลูกค้ามาต่ออยู่2.2
ก็บอก
ล้านครับ
ไม่ต้องมานะครับ
2.2 ล้าน
ฮะ2.2 ล้านนี่เหมือนกับซื้อเขา
เหมือนกับว่าเรา
ได้ฟรีเดเราทำฟรีให้เขา
ได้ฟรีทำฟรีให้เขาใช่
ไม่ต้องมานะครับ2.2 ล้าน ต้อง3 ล้าน
ประมาณนั้น
ไม่มีนายหน้านะครับไม่มีค่านายหน้าให้นะครับ
ครับผมใช่
เขาจะเอาให้ผมไง ไม่เป็นไรโอเคนะโม
ได้ครับ
หุ่นพยนต์
ครับผม
แต่ก่อนต้องมีกี่ตัวตอนนั้นตอน
เมื่อตอนนั้นมีหลายตนครับแล้วก็มีขนาดห้อยคอ
40-50 เหรอ มีกี่ตน
ไม่เยอะครับประมาณสัก20กว่าตนได้
ไม่ 30-40 ดิ ทั้งห้อยทั้งตัวยืน
อ๋อทั้งห้อยใช่ทั้งตัวยืนองค์เล็กก็ได้
ทั้งตัวยืนแล้วก็ที่เลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผมใช่
อันนั้นไปหมด
ไปหมดแล้วครับหมดแล้ว
ตนละเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นตนละประมาณ2,000
2,000 ถึง 3,000 บาท
ใช่ครับ
อันนี้ตอนนั้นคิดว่าไม่ไป
ไม่ไปครับตอนนี้แล้วต่อมาครับเวลาคนเขา โทรมาหาเยอะเลยเรื่องหุ่นพยนต์ครับสรุปแล้วก็หมดไปแล้ว
คือ
จน
คนส่วนใหญ่จะโทรมาตอนเมื่อของหมด
ใช่ครับโทรมาเมื่อของหมด
อย่างกับ4ตนนี้นะครับ คลิปนี้ออกในเดือนตุลาคม 2568 คุณฟังไว้นะครับถ้าดูในเดือนพฤศจิกายน
ครับผม อืม
อาจจะไม่มีแล้ว
อาจจะไม่มีแล้วใช่
อันนี้เหลือมามีมาลูกค้าคนหนึ่งสั่งแล้วไม่เอาไม่มาเอา
อืมครับผมใช่
นโมอย่างนี้ส่งยังไง
ส่งพัน bubble เลยครับพัน bubble ใส่กล่อง
แล้วจะหักไหม
เพื่อ ก็ใส่กล่องเล็กแล้วไปใส่กล่องใหญ่อีกทีหนึ่งครับเพื่อให้
อ๋อ 1,200 ชั้น ตรงหุ่นพยนต์นี้ไม่หักง่ายนะครับเพราะว่าเป็นหวาย
ครับเป็นหวายใช่
ไม่เสียหายง่าย
ครับไม่เสียหายง่าย
อย่างพวกมีดเมื่อนี้ถอดได้ไหม
ไม่ได้ครับถอดไม่ได้
ถอดไม่ได้เหรอ
ถอดไม่ได้ครับ
ครับ
ครับน้ำโมก็ส่งให้ลูกค้าก็ไม่มี
ไม่มีเสียหาย
เสียหายครับ
ไม่เสียหายคืนได้เหรอ
เสียหายน้ำโมก็ต้องเคลมครับเพราะว่าเรายังมีให้เคลมครับแต่ถ้าเราหมดแล้วเราไม่มีเคลมแล้วตอนนี้ก็อาจจะเป็นการชดใช้อะไรคืนเงินอะไรก็ว่าไป
คือถ้าใครอยากได้จริงๆขับรถมา4ตัวเนี่ย
<laughs> ได้ครับได้เลย
4ตัวนี้ถ้าเหมาหมดเท่าไหร่ถ้าเอาคนเดียว
อ่า ก็ตนละ4,000ใช่ครับ
ตัวละ 4,000 ไม่4ตัวไม่มีเหมานะ
สี่แปดสอง16 16,000
16,000ลดได้นะ 15,000
ขับรถมาก็ได้ครับ
ถ้าใครหลักขับรถเอามา4ตนนี้นะครับ 15,000 ได้ลดให้1,000
<laughs> ได้ ครับผมค่าน้ำมัน
แต่ถ้าเอาตัวเดียวนะ 4,000 แต่ถ้าหมดไป2ตัวแล้วเนี่ย อีก2ตัวก็จะเหลือจะเป็น 5,000
อาจจะขึ้นเนี่ยขึ้นได้ครับ <laughs> ขึ้นราคา
นั่นคือแล้ว คือยิ่งเก็บนานยิ่งหายากอันนี้พี่ชายเขาไม่รู้จะเขาไม่ได้ขายฮะ
ไม่ได้ขายครับวันนี้ตอนแรกน้ำโมก็คิดว่าหมดแล้วตอนนี้น้ำโมไปเห็นอยู่หลังตู้ครับน้ำโมก็เลยเอามาเลย
เอามาเลย
ครับผมเอามาเลย
ให้ตังค์เขาเหมือนกันนะครับ
ให้ครับให้
ให้ตังค์เขาเหมือนกันนะครับแต่ราคาพี่น้อง
ราคาพี่น้องใช่
แต่อันนี้เราขายราคาแบ่งปันเหมือนกัน
ครับผมใช่ครับ
น้ำโมหุ่นพยนต์นี้แป๊บเดียวก็หมดเลยคราวที่แล้ว
หมดครับหมดแล้วลูกค้าเชื่อไหมฮะได้ไปแล้วก็โทรมาบอกครับขอหุ่นพยนต์ถูกหวยครับประมาณนั้นเลย
เฮ้ยผมก็ได้ไปตัวนี้
จริงครับใช่ครับพี่ก็ได้องค์เล็กไปตน
ผมได้ไปตัวหนึ่งนี่ขอไปตัวหนึ่งตอนนั้น
จำได้ ครับตอน
น่าจะขอถ้าตอนนั้นถ้าขอ
นั้นร้านอยู่ที่สนาม
ตอนนั้นขอ2ตัวก็ได้ดิ
ได้ครับแหมพี่ไตรเทพให้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ตอนนั้นถ้าขอ2ตัวก็ได้นะครับเพราะนโมบอกว่าโอ้ 2,000 นี้ไปยากแน่นอน
<laughs> ครับตอนนั้นไม่รู้จัก
นโม คนที่ไหนมาซื้อส่วนใหญ่
อ่าคนที่ไหนครับกรุงเทพก็มีแต่มันมีหลายที่ครับหลายจังหวัดถามว่าจำไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เขาส่งเขามาทางไหน
<laughs> ครับครับส่งทางพัสดุ
ส่งวางวัสดุ
ใช่ครับ
อย่างกับหุ่นพยนต์ใครมาก่อนเนี่ยเลือก8ก่อนได้
ใช่ครับได้แปดก่อน
มีอยู่ตัวเดียว
มีตนเดียวครับ
เฮ้ยตัวนี้ก็ไม่ตั้งราคา 5,000 อ่ะ
ใช่ครับจะตั้งสูงกว่าก็ได้ครับตอนนี้เราพูดไปแล้วก็ต้องตามนั้นครับ
สัจจะสัจจะ
ครับจะ
นี่ถ้าผมไปต่อนะ8กรก็ 8,000
อืมครับ
กรละกรละพันอันนี้ 4กร
เออเออกรพันจริง 4,000
4,000แต่คิด
จริง
4,000 เท่ากัน
ใช่ครับเพราะนี้ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าอาจารย์ลอยทำก็คงจะทำยากหน่อย
4กรทำยาก
ใช่สี่กรครับแปดกร
คือหุ่นพยนต์นี้ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
ตรง
สวยครับ
ขาเขาทำจากอะไรกันบ้าง
สายขา
ขาเขาเป็นไม้
เป็นไม้หวาย
เป็นหวายสายเหมือนกัน
เป็นหวายใช่ครับเป็นหวาย
เฮ้ยนี่
ดูรายละเอียดเดียว
อันนี้เป็นงานฝีมือนะครับ
ฝีมือสวยมาก
ครับผมฝีมือมากเลยรายละเอียดดูดิ
โอ้ยเฮ้ย
คาดอะไรนะของวานคาดสังวาน
สร้อยสังวาล
นี่นะครับคนที่เล่นหุ่นพยนต์นะครับนโมถือโชว์หน่อยดิเดี๋ยวตัวนู้น
เอาถึง อ๋อนี่
แปดก้อนหน่อย
นี่นะครับอันนั้น8กร
แปดกรครับ
8กรถืออะไรบ้าง
แปดกรก็มีหอกที่เขาเรียกว่าอะไร
หอก
หอกแล้วก็ดาบแล้วก็กริช
นะ กริด
ดาบครับดาบไปสักห้าแล้ว
เฮ้ยอันนี้นักรบเลยดิวะ
นักรบ
อันนี้นักต่อโคตรนักต่อสู้เลย
ใช่ครับ
ใครไปตั้งไว้ที่ศัตรูไม่เข้าบ้านแน่
ใช่ครับ
นี่อันนี้4กร
สี่กรครับ
นี่นะครับ อันนี้เป็นคติความเชื่อทำไมอาจารย์นโมบอกว่าเป็นของอาจารย์ลอย
ใช่ อ๋ออ่าแบบพี่ชายบอกมา พี่ชายนโมบอกมา
นโมได้แบ่งไหมมันไอหุ่นพยนต์
ครับฮะ
ตอนแบ่งหุ่นพยนต์เนี่ยได้แบ่งจากมาส่วนหนึ่งไหม
มาส่วนหนึ่งครับตอนนั้นที่ว่าขายไปแล้วนั่นคือส่วนของนโมครับ
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้ส่วนของพี่ชายพี่ชายนี่เป็นพี่ชายคนละพ่อเอ้ยคนละแม่
คนละแม่
ครับพี่ชายคนละแม่แต่ว่าพี่สาวท้องเดียวกับนโมครับ ใช่ครับ
พี่ชายคนละแม่
ครับผม
เฮ้ยพ่อนโมมีเมีย2 คน
ใช่ครับ
หรือมี3
ก็เขาเลิกกันไปแล้วครับ
อันนี้พี่ชายคนนี้เลิกกับ แม่คนนี้แม่ของพี่ชายนี่เลิกไปแล้ว
ใช่ครับเลิกกันไปแล้วแต่ว่าลูกพ่อเตี่ยเอามา
เตี๋ยก็เอามาเลี้ยง
ครับผมใช่
คิดว่าเปิดราคาผิดไหมเนี่ย หรือตอนนี้จะเปลี่ยนแปลงแล้ว
<laughs>
คิดว่าเปิดราคาผิดไหม
ครับพูดไปแล้วก็ตามนั้นครับเราก็ไม่รู้ราคาท้องตลาดว่าเขาปล่อยกันเท่าไหร่
ไม่รู้ราคา
ไม่รู้ราคาครับ
ไม่ได้สืบขานะครับถ้าใครรู้ราคาคิดว่านโมขาย ราคาถูกก็เหมาไปเลย
ใช่ครับ
ถ้า4ตัวนี้ลด1,000ขับรถมาเอาเองนะครับไม่อยากถ้า4ตัวเนี่ยมาเอาเองเดี๋ยวเสียหาย
เมาครับครับเดี๋ยวเสียหาย
แต่ถ้าอยู่ไกลเนี่ยนโมเคยส่งไปเสียหายไหมที่ส่งไปก่อนนะ
ไม่มีครับส่งไปเมื่อตอนนั้นก็ส่งไปสองตนสุดท้ายก็ไม่เสียหายเลย
2ตัวท้ายคือขึ้นราคาใช่ไหม
อ่าก็ตนละ4,000เหมือนกัน
เป็นหุ่นนี้ไหม
อ่า เป็นสี่กรครับเป็นชุดเนี้ยครับ
เป็นชุดนี้ตัวละ 4,000
เป็นสี่กรใช่แต่ว่านุ่งผ้าสีทองครับ
ครับ
อันนี้นุ่งผ้าสีทองใส่ชุดสีทองเลย แล้วก็ชุดแดงไปหนึ่งครับ
ครับ นี่นะครับถ้าใครดูงานฝีมือ
งานเอาฝีมือครับ
งานถักทั้งตัวนะครับทั้งตนเลยนะครับมีหูด้วยนะครับ
มีหูด้วย
ใครชอบก็มาซื้อ
ครับใช่ครับ
นี
ใส่หมวกแหลมเลย่
เอาบ้านพี่มาหมดยังหรือยังพอมีอยู่
อืมเข้าห้องเขาไม่ได้ครับเขาแล้วแต่เขาจะหยิบมาให้แต่เดี๋ยววันนั้นเปิดประตูแล้วเรามองเห็นไงครับ ครับเราก็เกรงใจเขาเขาก็มีครอบครัวกัน
เราอยากได้เขาอยากใช้ตังค์
ใช่ครับ
จุดนัดพบของพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องมีของ
ครับ
เราอยากได้ถ้าเขาไม่อยากใช้ตังค์
ใช่ <laughs> เขาก็ไม่ให้
ไม่มา
ไม่มาใช่
แสดงว่าเขาอยากใช้ตังค์อีกหลายที่เวลาก็ไปเอาที่บ้านพี่ชาย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนบ้านพี่สาวมาหมดยัง
พี่สาวยังไม่หมดครับแต่ว่ามันแบบว่ามันมียิบยิบย่อยๆอ่ะปนกันเยอะ เราก็เลยไม่ค่อยได้ไม่มีจำนวนครับ
ไม่มีจำนวน ครับนะโมทุกวันนี้ยังมีคนมาถามของเก่าๆเยอะไหม
โอ้มีเยอะครับเยอะเยอะ
ฟังไว้นะครับของที่หมดไปแล้วไม่ต้องถามมีอะไรบ้าง
อืมเอาแปะลงสีนะครับ
แปะลงสีเนี่ยหมดไปก่อน
ใช่ครับแล้วก็
นี่ขายผิดราคาดิ
อ่าแปะลงสีก็ถ้าถามว่าผิดราคาก็ผิดราคาเดี๋ยวนี้ปล่อยกันแพงมากเห็นในเฟซครับ ใช่
เป็นตัวของนะโมปะ
อ่าใช่ครับเหมือนกันเลยครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็มาล่าสุดมีคนขับมาที่บ้านเลยครับเขาไปดูคลิปวัดสามปื้มครับผม
อ่า
ขับมาจะมาเอาสามปื้มอ้วนๆใส่ชุดพราหมณ์สีขาวมาเขาบอกว่าจะมาดูไม่มีสรุปแล้วไม่มีไม่เอาอะไรเลยนะครับกลับเลย
อ่า กลับเลย
ใช่เอามาดูสามปื้มอย่างเดียวบอกว่าหมดไปนานแล้วออกคลิปไปต้องเป็นปีแล้วครับ
อ่า
ใช่
เวลาดูคลิปนะครับคุณดูตัวอันในคลิปว่ามันออกไปแล้วหรือยัง
ครับผมใช่ครับ
ไม่ใช่ คือเราอยากมีอยากให้อยู่แล้วเพราะมาไกล
ครับ ครับผมใช่
เฮ้ยส่วนใหญ่นะโมคนที่มาซื้อของนะโมนี่อยู่ทางบ้านหรือมาซื้อเอง
ส่วนมากจะซื้อในออนไลน์จะซื้อใน
ซื้อ
Facebook ในอะไรแบบนี้ครับใน
ครับ
YouTube ทางพี่ TraiThep
เป็นเรื่องแปลกนะครับคลิปยาวๆคนไม่สั่งซื้อ
ครับไม่สั่งซื้อบางทีส่งคลิปสั้นมาให้พี่ TraiThep ขายได้ครับ
แล้วแต่คนนะครับ
ครับผม
น้ำมนต์นี้เราจะเคยหาพระข้างนอกมาขายไหม
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
ครับผมเพราะว่าพระตัวเองก็เยอะอยู่แล้วมันจะไปหา
ตอนนี้กำลังขยับขยายนะครับพระหมดแล้วจะทำอะไรให้กิน ทำรีสอร์ท
อืม โอ้โห
มีรีสอร์ทอยู่สองกำลังทำรีสอร์ทปากทางเข้าปากท่อ
ทำเป็นอยู่ในป่าครับอยู่ในป่า
โยยป่า
ครับอยู่ในป่า เป็นที่ของอะไรเขาเรียกว่า
สปก
ทบ5ทบ5
ทบ5
ครับผม
ก็ปลูกก็ทำรีสอร์ทอยู่ที่นั่น
ครับผม ใช่เวลาซื้อเขาจะทำใบซื้อขายให้หนึ่งใบก็ครอบครองแค่ใบนั้นครับเอาไว้เวลาเขาจะทำโฉนดเราก็จะได้ยื่นไป
อ่า อ่า ครับ ครับ นี่นะครับส่วนพระอื่นๆนี้เปิดแพงไหม
ไม่แพงครับไม่แพง
อันนี้งั่งนี่
ใช่ครับงั่ง
ขายตัวเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย
ราคานะโมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะขายเท่าไหร่
เฮ้ย งั่งก็มีนะครับ
ครับผม นี่พระกุครับ
เดี๋ยวก่อน อันนี้นะครับ ของเก่า
แล้วจะเป็นสำริดจะเป็นไอ้นี่ครับเป็นขันลงหินนะครับ
ขันลงหิน
ครับ
เดี๋ยวผมจะถามอาจารย์คมผมเอาไหมนี่เปิดตัวอะไร
<laughs> อันนี้ก็ได้สัก2,000ก็ดีเลยครับ มันก็เป็นสำริดนะครับ
ครับ นี่มาจากที่เดียวกันนะครับ นี่ก็งั่งเหมือนกัน
ไม่ใช่งั่งอ่ะนี่เขาเรียกว่าอะไร
พระทรงเครื่อง
รัตนะรัตนะ
ครับ นี่ มีอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับ
ใช่ครับ
นโมมีคนถามแบบผมไหมหรือเขาดูคลิปแล้วเขาเข้าใจ
ถ้าเขาดูคลิปแล้วเขาเข้าใจความจริงแล้วการตัดสินใจเนี่ยการตัดสินใจซื้อขายจะอยู่ที่ คนซื้อครับ เราส่งให้ดูปุ๊บดูรายละเอียดแล้วพิจารณาวิเคราะห์ถึงจะตัดสินใจเราไปบังคับเขาซื้อไม่ได้นะครับ ใช่ครับก็ซื้อกันด้วยความเต็มใจแล้วก็ราคาไม่สูงลูกค้าก็พอใจ
ครับ
ไม่ต้องเสี่ยงมากเหมือน อะไรแบบเนี้ย
เหมือนเปิดนโมเคยเปิดแพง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 ได้สุดเท่าไหร่
<laughs> มันเสี่ยงมาก อะไรนะครับ
ขายได้แพงเท่าไหร่
แพงสุดครับเคยแพงสุดก็เคยขายพระเลี่ยมทองไป30,000 32,000
เขาซื้อทองหรือซื้อพระ
ก็ทั้งทองทั้งพระนะครับ
ทองเกือบ50 ตังค์เหรอ
<laughs> อ๋อไม่ถึงครับทองไม่ถึงทองมันเก่าแล้วตั้งแต่ เดี่ยกับกงตอนที่ทำไว้อะครับ
ครับผม
ใช่ตอนนี้ลูกค้าชอบเราก็แบ่งปันนะครับเพราะเราก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเราเยอะแยะไปหมดพระไม่รู้จะแขวนตรงไหนครับ
อันนี้แบ่งปันเพราะไม่รู้จะแขวนตรงไหน
ใช่ครับมันเยอะไปเราก็แบ่งปันกันดีกว่า
ครับ มีคนได้พระนโมบอกว่าเฮ้ยนโมพระเก๋
พระเก๊เหรอครับ <laughs> ไม่เจอนะครับไม่เคยเจอ
ใครคิดว่าเก๋ไม่ต้องมาตั้งแต่ต้นจบ
ครับผม
ไม่ต้องมาชมแล้วก็เปิดผ่านไปเลยนโมไม่ได้ติดใจกัน
คือสบายใจ ครับผม ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเรารับประกันเนี่ยสมมติว่าซื้อเรา1,000เดียวเงี้ยแล้วเราบอกว่ารับประกันสรุปแล้วเราต้องรอเวลาเท่าไหร่ครับเราถึงจะใช้เงินพันนั้นได้ใช่ไหมฮะเราไม่ได้เปิดเป็นแสนเป็นล้านเป็น <laughs> หลายหลายล้านอะไรแบบเนี้ยให้คุณ เราก็พูดลำบากอย่างเงี้ยมันก็อึดอัดใจนะมันก็ตอบยาก
ครับ
<laughs>
นี่นะครับ ถ้าใครอยากได้หุ่นพยนต์ ไอ้พวกเครื่องรางนอกจากหุ่นพยนต์แล้วมีอะไรไหม
เครื่องรางเครื่องรางก็ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับ
หอย
หอยเป็นหิน
หอยกลายเป็นหิน
หอยกลายเป็นหินครับหอยกลายเป็นหินก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้เก็บมาจากชุมชนแถวนี้นะครับ
ครับผม
นี่หอยกลายเป็นหินนะครับ
หอยกลายเป็นหินเลย
อันนี้ตัวละพันเหรอ
โอ้โห ไม่ต้องถึงพันก็ได้ครับ <laughs> แบ่งปันกัน
ใค รอยากเอาไปโชว์เลยตัวละ500
ครับผมมันเป็น
หอย
เครื่องรางนะครับ ข้างในเคยหักดูอันหนึ่งมันเป็นเหมือนเพชรครับ
ครับ
เป็นเพชรเป็นแท่ง
เป็นกากเหมือนกากเพชร
เหมือนกากเพชรครับ
อันนี้หอยกลายเป็นหินนะครับ
ใช่ กลายเป็นหิน
แล้วก็หลวงปู่ทวดนี่ก็แบ่งปันเดี๋ยวเราจะทำคลิปหลวงปู่ทวดต่างหาก
แบ่งปัน หลวงปู่ทวดใช่ครับ
อ่ะเอาเท้ากูเวนมาหน่อยดิโอ้กลมๆยกมาไอยกมาทั้งถาดเลย
เท้ากุเวน
นี่ อย่างกระถาดนี้ยังไงนะโม
ฐานนี้ก็จะเป็นพระนางพญาพระซุ้มกอแล้วก็พระหลวงพ่อปานแล้วก็มีวันทาเสมาอยู่3องค์ครับ
ครับ
แล้วก็
วันทาเสมาคนแบ่งไปเยอะไหม
โอ้โหเนี่ยเหลืออยู่3องค์เนี่ยครับ
วันทาเสมาออกวัดไหนนะ
ใช่เคยออก พระสังฆราชสุขไก่เถื่อน วัดอะไร
อันนี้ท้าวกุเวน
ท้าวกุเวนครับ
เป็นพระคุ
เป็นพระ มันน่าจะเป็น
เนื้อดินเผา
เนื้อดินเผาครับดินแต่ว่าดูเก่าเท
ครับ ครับ ก็คือถ้ามาไวๆนะครับถ้าช้าหมด
ใช่ครับช้าหมด
ท้าวกุเวนเขาเวนก็ 2,000 เหรอ
ครับผมท้าวกุเวนก็ 2,000 ครับ 2,000
อันนี้ในถาดนี้ 2,000 หมด
ครับผมนางพญา
นี่นะครับถ้าใคร
แม่เหล็กดูดติดนะครับอันนี้ก็แม่เหล็กดูดติดหลวงพ่อปานใช่ครับ
แม่เด็กดูเต็มหมด สบายใจได้นะครับสำหรับ FC นะครับอีกอันหนึ่งอันนี้ไปเกินครึ่งยัง
อันนี้เนื้อยาจินดามณีครับนี่
เนื้อผงยาจินดามณี
เนื้อผงยาจินดามณี
อันนี้ผมขอไปอมป่ะใช่ไหม
พี่ได้ไปไหมได้พิมพ์อะไรไป
ผมขอพิมพ์นี้ไปไง
เจ้าสัวเหรออ๋อพิมพ์ดอกพิกุล
พิมพ์เจ้าสัว
ครับผมอันนี้เป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับผม
ครับไอ้อันนี้ผมขอให้พวกผมมาได้ไหม
มีลายพิมพ์ได้เลยครับได้เลย
อ่ะ พิมพ์ใหญ่มารับทางนี้เลย
<laughs>
ให้เลยเหรอ
ให้เอ้า ให้ไปอม
ขอบคุณครับ
เอาอมให้ดูหน่อย
ลูกอมกายทิพย์
โอ้ยผมไม่ได้ของครูบาอาจารย์
ไอ้ลูกอมกายทิพย์
ของกายทิพย์
ลูกอมกายทิพย์
ลูกอมกายทิพย์คืออะไร
ลูกอมกายทิพย์นี่ครับนี่ประวัติ
นี่
ครับผมเป็นลูกอมกายทิพย์หลวงปู่ทิมครับผม
ขายเม็ดละเท่าไหร่
ผง น้ำโมเปิดอยู่เม็ดละพันครับ
เม็ดละพัน
ใช่ครับมีประวัติ
เม็ดละ 1,000 บาทนะครับ
การสร้างชัดเจนครับผม
พศเท่าไหร่นะ
ครับ
ลูกอมกายทิพย์หลวงปู่ทิมครับ
ครับ
ผงพายพายเงินไทรทองยุคต้นรุ่นแรกปี
ครับ
2510
00
ครับ
หลายปีเป็นยุคต้นๆครับ
ครับ มาก่อนเลือกก่อนตอนนี้มีคนแบ่งไปหลายเม็ดไหม
นี่ครับพี่ดูตอนนี้
มีคนแบ่งแล้ว
4,999 บาท ตอนที่แบ่งปันเมื่อตอนนั้น
อันนี้ หนังสือปาฏิหาริย์
หนังสือปฏิหาร
เขาแบ่งปันใบละ
ลูกละ
ลูกละ 4,999
ลูกละ4,000
4,999
บาทนะโมเปิด
นโมเปิด 1,000ครับ
เม็ดละ 1,000 ให้เขาบอกของถูกเก
ครับผม
คือ
นี่มีลูกค้าเช่าไปเม็ดหนึ่งแล้วก็เอาไปเขาเรียกว่าเอาไป จับพลังพุทธคุณครับแล้วก็เขาก็บอกว่าเป็นลูกอมที่ มันอยู่ในโทรศัพท์แล้วผมจำมาแล้ว
อ่าอ่า
เป็นลูกอม หลวงปู่ทิมแน่นอนแท้แล้วก็พุทธคุณเด่นทาง อะไรนะกลับร้ายกลายเป็นดีครับทำมาค้าขาย
อ่า นี่ลูกอมไม่ได้มานะครับเหลือมีประมาณ20 เม็ด
ใช่ครับประมาณนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
20
<coughs> มีอยู่
ใช่ครับ
<coughs> ประมาณ20กว่าเม็ดนะครับ
ใช่ครับ
นี่นโมไปหาข้อมูลมา
แท้แน่นอน ครับผมข้อมูลแน่นอนครับแท้จากหนังสือปาฏิหาริย์
มีแบบนี้นะครับ เอ้ย
ใหญ่ใหญ่ท่าไม้
กงก็ไปแลกมาบ้านตาไทยเลยดิ
โอ้โหเยอะครับกงชอบเก็บกงกระเตียเก็บพวกผักเยอะ
ถ้าใครคิดว่าเก๊นะครับคิดว่านะโมไม่จริงใจไม่ต้องมาให้เสียเวลา
<laughs> ครับผมใช่ครับ
แล้วก็ไม่ต้องซื้อมาโทรมาเอ้ยเวลาคนโทรมาเรื่องมากนี่ส่วนใหญ่ไม่ซื้อใช่
อ่าส่วนใหญ่ไม่ ส่วนใหญ่ทักมาแล้วจะซื้อครับ
แต่ถ้าคนมาเรื่องเยอะๆไม่ค่อยซื้อ
<laughs> ไม่ค่อยมีไม่ซื้อ ไม่ค่อยซื้อ ครับผม
รู้เลยรู้แก้วรู้แนวแล้ว
<laughs> รู้แนวใช่
ถ้าโทรมาแป๊บเดียวซื้อเอาเลย
ครับผมใช่
นี่นะครับสนใจ หุ่นพยนต์4ตอนนี้นะครับ
4,000 บาท
4,000 บาทตัวตอนละ 4 บาท8กอน
แปด แปดกอนก็มาก่อนได้ก่อนเลยครับสี่ให้
ได้ไปได้8 กอนก่อน
แปดกอน
ถ้า4ตัวนี้ถ้าใครเหมาหมดนะครับแนะนำให้ขับรถมาเอานะครับ
ครับผม
ช่วยค่าน้ำมันรถ1,000
พัน
เหลือ 15,000
หมื่นหมื่นห้า
นี่นะครับ ขอบคุณนะโมนะครับที่มาออกคลิปทางช่องนะครับสวัสดีครับนะโม
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ผมจันนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรไม่ไป
โอเค